คุณอาจไม่รู้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณกำลังทำร้ายร่างกายตัวคุณเองทุกวัน อาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง ภูมิแพ้ไม่หาย หลับไม่ลึก หรือป่วยซ้ำๆ อาจไม่ได้เกิดจากไวรัส แต่อาจเกิดจากสารเพียงตัวเดียวในร่างกายที่ชื่อว่า อินเตอร์เฟอรอนแกมมา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้ แต่มันคือดาบสองคม ถ้าระดับสูงเกินไป ภูมิคุ้มกันจะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อตัวเอง นอนไม่หลับ เสี่ยงภาวะซึมเศร้า และโรคแพ้ภูมิตัวเอง แต่ที่แย่ก็คือ คุณอาจไม่มีอาการอะไรเลย จนกว่าร่างกายจะพังไปทีละนิด ข่าวดีก็คือ คุณสามารถรู้ได้ล่วงหน้า การตรวจไซโตไคน์อินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือหนึ่งในนวัตกรรมทางการแพทย์ที่พลิกโฉมการประเมินภูมิคุ้มกัน สามารถบอกได้ว่าร่างกายของคุณกำลังอักเสบเงียบๆอยู่หรือเปล่า และช่วยวางแผนป้องกันก่อนโรคเรื้อรังจะเกิดขึ้นจริง อย่ารอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือน เพราะตอนนั้นอาจสายเกินไปแล้ว ตรวจอินเตอร์เฟอรอนแกมมาวันนี้เพื่อปกป้องตัวคุณในวันข้างหน้า
GENESENN Preventive and Personalized Medicine.